ชีวิตฉันตอนนี้บ่มีหยังหลายดอกจ้ะพี่น้องจ๋าลูกกินข้าวก็บ่ทันได้เก็บตั้งแต่เช้าอยู่นี่หัวแต่ได้มาเก็บค่ะเพราะว่าอิหยังคะยากค่ะเฮ็ดอันนั้นเฮ็ดอันนี้เฮ็ดอันนั้นแล้วก็เฮ็ดอันนี้โอ้ยโอ้ยซุมเจ้าบ่ต้องคิดดอกเด้อว่าพอน้องตะลอนมามันสิมาเบามือเบาตีนข่อยพี่น้องจ๋าหนักคักกว่าเก่าเผลอๆข่อยบ่ได้มาเฮ็ดคลิปให้ซุมเจ้าเบิ่งพุ่นตัวยายข่อยจีว่าอีหยังปานข่อยมีลูกชายสองคนพุ่นว่าพี่น้องอะสิว่าอีหยังตัวเออนะคะแต่ก็สิเอาโต๊ะเอากับข้าวลูกมาล้างก่อนเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิได้กินข้าวกินน้ำยามแลงอีกค่ะบัดเดี๋ยวโอ้ยวนลูปกันอยู่จังซี่ล่ะบ่แล้วบ่เสร็จบ่สิ้นจักถ้าถ้วยซ้ำหม้อแห้งแต่กระโปงข่อยมันหน่อยข่อยก็สิใส่กะละหม้อกะละมังจังซี่พี่น้องถ้ามันหลายเกินนะคะข่อยสิวางแม่น้ำพื้นพุ่นแหล้วมันง่ายสะดวกไผสะดวกมันเนาะจ้ะพี่น้องก็ล้างจังซี่นั่นตัวเฮาล้างครอบให้มันสะเด็ดน้ำสะเด็ดหยังเฮาเวลาเฮาสิใช้เฮาก็จังเอาไปล้างอีกเที่ยหนึ่งตัวบ่แม่นว่าอันครอบในห้องน้ำแล้วสิเอาไปเฮ็ดกินเฮ็ดหยังหรือสิสิบ่ล้างบ่ขัดอีกรอบหนึ่งซั่นบ่เอ้ยบ่ได้มักง่ายปานนั้นดอกเด้อค่ะพี่น้องจ๋า
ตัว เที่ย เออ
<laughs> เอาปิ่นตอกปิ่นโตหม้อแหกแต่กระโปงลูกมาล้างค่ะเดี๋ยวก็สิได้กินข้าวแลงบ่จักสิเฮ็ดอิหยังให้กินเมนูเส้นแล้วเลยค่ะพี่น้องค่ะลูกข่อยแฮ่งบ่กินเมนูเส้นหยุมทิ้งค่ะบ่กินเลยค่ะเห็นแต่ว่าเส้นคือจังขี้บักรวยหน่อยนี่พี่น้องค่ะลูกข่อยแล้วซาดโลดจากคักกว่าเก่ามื้อนี้ก็เลยว่าสิต้มข้าวใส่เกียร์ซื่อๆคือแม่ๆหลายบ้านอันแนะนำมาหั้นนะใส่กับข้าวเหนียวปั้นโรยเกียร์จังซั่นแต่ว่าข่อยบ่มีข้าวเหนียวบ่ทันได้มาบ่ทันได้นึ่งอยู่พี่น้องจ๋าโอ้ยยากค่ะ <laughs> ตุนข้าวหอมให้เพิ่นนะคะใส่กับเกียร์ไว้ข้างนอกบ่ทันได้เอาตักได้หยังไว้มันไหม้ทิ่มข่อยอีกแล้วบ่โอ้ยโอ้ยบ่ทนบ่ทนแต่ขัดหม้อขัดหม้อแห้งแต่กระโปงอีหลีขัดตายขัดตื่นแม่นแต่หม้อพี่น้องจ๋าบ่ซั่นก็ห้องน้ำขัดอยู่จังซี่แหละพี่น้องเอ้ยเกิดมาใส่ศาสตร์อีหลี
ค่ะก็ ก็เลยได้
<laughs> ก็ย่ามันค่ะพี่น้องว่าแต่ลูกได้กินข้าวกินหยังเนาะค่ะน้องตะลอนบ่กินเส้นบ่กินอีหยังเลยค่ะกินอย่างเดียวคือขนมปังข้อยก็บ่อยากให้กินหลายเนาะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวสิเรียนรู้การเฮ็ดขนมปังเดี๋ยวสิโทรไปขอสูตรจ้ะบ่ค่อยถูกสโลกับขนมหวานปานใดขนมปอกขนมปังอะนะเฮ็ดบ่เป็นปานใดนะพี่น้องนะเออว่าแต่กี้น่ะข้อยตั้งแต่นั้นมาข้อยก็เลยบ่อยากเฮ็ดขนมเค้กขนมหวานเฮ็ดขนมเค้กให้พ่อน้องตะลอนกินอะนะพี่น้องค่ะสิเฮ็ดเค้กเฮ็ดไปเฮ็ดมานะคาราเมลก็คือแบบว่าไหม้ปานถ่านก็เลยเอาไปให้ผัวกินเสียบ่ก็เลยว่าโอ้แซ่บแซ่บแซ่บบัดได้ๆพี่น้องจ๋าให้อีป๊อปปี้กินเหมือนอีป๊อปปี้นี่คือหมาอีแดงเด้อจ้ะพี่น้องจ๋ามันกินจนเมิมบ่ยอมบอกข่อยว่ามันขมเนาะก็ยังว่าเฮ็ดบ่เป็นจากนั้นก็เลยลองเฮ็ดอันบวชฟักทองให้ผัวกินเบิ่งพี่น้องจ๋าเค็มบักอย่างค่ะค่ะใส่ผิดค่ะไว้มาใส่น้ำตาลบ่ได้ใส่เกลือแต่มาข่อยก็บ่เคยเฮ็ดขนมหวานจักเทื่อค่ะพี่น้องแม่ข่อยลุงข่อยก็บ่อยากสิกินได้อันผัวแม่ข่อยนะพี่น้องจ๋าจนแบบว่าอ้าปากบ่ตัวโอ้จะแม่นอีผากยอนี่มันเฮ็ดขนมหยังจะแม่นมันเค็มใจแม่มันเฮ็ดขนมหวานฮึขนมเค็มฮึจังได๋ตั้งแต่นั้นมาข่อยก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อยายขนมหวานอยากกินแต่ก็ไปซื้อเอาดอก
มัน เออ บอก โอ้
<laughs> ของคาวนี่ข่อยสู้ตุ้ยเลยแต่ว่าของหวานข่อยยอมแพ้ข่อยเฮ็ดบ่เป็นอีหลีเด้อยายข่อยก็อยากแบบว่าศึกษาหาความรู้ว่าเฮ็ดให้ผัวให้ลูกกินตัวมันสิกินให้ข่อยอีกบ่ล่ะเออแต่ว่าได้ยินชื่อของหวานมันก็ย้านแล้วเนาะ <laughs> มื้อนี้ก็สิตากผ้าซักผ้าให้มันแล้วเลยฉันจะต้องตัดสินใจพับผ้าให้มันแล้วอู้ยห้องบ่โล่งโต่งเตงปานว่าแม่นห้องคนละรถพี่น้องจ๋าแฮงขี้คร้านแฮงแต่ว่าอย่าเฮ็ดเด้อบัดนี้แฮงเฮ็ดแฮงแต่หกอู้ฉันรู้สึกว่าชีวิตฉันตอนนี้มันทรมานคักเลยพี่น้องมันเฮ็ดบ่ได้หยุดบ่ได้เซามันหยุดบ่ได้หันแม่พี่น้องมันยามมันติดนิสัยเห็นก๊อกๆแก๊กๆเห็นมันขวางหูขวางตาข่อยก็จับเอาอีกแล้วไม้กวาดมาอีกแล้วกวาดจนแบบว่าอีสุดสวยก็สิได้ไปสวรรค์อีกเที่ยนึงอีสุดสวยว่าหันได้มาเหลือตะกลางพี่น้องกวาดห้องกวาดตายกวาดตึงแม้แต่ห้อง
ฉัน
<laughs> อันสมัยตะกี้ผู้ใดติดตามข่อยตอนท้องแล้วจะเป็นไม้กวาดอีกด้ามนึงพี่น้องโอ้ยกลัวแม่นปากไก่ค่ะกลัวแม่นอันจะง้อยไก่ค่ะพี่น้องกวาดเลยอยู่ซ้ำนั่นแหม่จนงอจนแบบว่าโอ้ปล่อยกูไปซะดอกกูก็เลยได้ซื้อใหม่อันนี้แม่เอามาฝากจากตังผู้ใดพี่น้องกวาดดีๆนี่ได้ใกล้สิไปสวรรค์อีกแล้วค่ะ อายุจังซี่ติพี่น้องวนไปวนมาอยู่จังซี่นะถ้าบ่ตัดสินใจเฮ็ดหยังสักอย่างมันก็สิบ่ได้ไปสิไปข้างนอกก็คือแบบว่าอากาศบ่ค่อยสิดีปานใดนะโอ้ทำใจไว้โลดหน้าฝนพี่น้องจ๋าโอ้กูจะเป็นเซ็งจะเป็นปวดประสาทแดกตายจังซี่หันตัวแต่ละมื้อแต่ละเดย์มื้ออื่นเช้าอีรอบเดิมนี่แหละค่ะกวาดห้องกวาดตายกวาดตึงแม้แต่ห้องเกิดมาชาติหน้าอย่าให้กูมากวาดหลายเด้อเออให้กูเป็นนางแบบนางงามนำเขาแน่สู <laughs> ตอนคบกับผัวก็ว่าให้กูเป็นนางแบบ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 โคตรแม่งจังไดบุนี่เข้ามาหกปีห้าปีเจ็ดปีนี่พี่น้องจ๋าคือได้มาเป็นแบกค่ะแบกตายแบกตึงแบกแต่ลูกแบกแต่ของแบกแต่กระติกน้ำแบกแต่กะล่อนแบกแต่ขี้ขยะชีวิตหนอชีวิตอันใดงามหน้าตาบักอย่างงามบ่ได้มาแบกของแบกขี้แบกขยะเก็บตายเก็บตื้อแม้แต่ห้องพี่น้องจ๋าเฮ้ยถอนหายใจยาวๆเลยบ่เป็นตาสะแตกแดกหาเอาซุอย่างซุแนวโลดงามแต่หน้าโอ้ยเฮ็ดตายเฮ็ดตึงกูว่ามันแบกมันสำปะหลังเป็นตันได้ตอนเนี้ย <laughs> มื้อนี้จังไดก็อย่ามุ่นอุ้ยปุ้ยจังไดก็อย่าว่าจะต้องได้พับผ้าเข้าชั้นเขาหยังให้มันเรียบร้อยไปแต่ว่าก่อนสิไปพับผ้าพับแพรน่ะพี่น้องจ๋าเก็บห้องมันแปลนเปิ้นเลินอีกคือเก่าหั่นน่ะสิมาป้อนข้าวลูกก็ต้มข้าวใส่เกียร์จังซี่ให้มันกินบัดเนี่ยเอาคือเป็นจังซี่เฮ้ยบัดแนวอันนั้นเป็นตาแซ่บอันบ่เป็นตาสะแตกแดกห่ามันจังไปกินสัวเออเอาใจยากอีหลีก็จักว่าแม่นเป็นจังใดดอกพี่น้องจักแม่นคือพ่อมันคักอันใดก็บ่กินอันนั้นก็บ่กินคือพ่อมันเด้อพี่น้องจ๋าข่อยต้มอันบักแตงให้ข่อยก็บ่ฮู้เด้อว่ามันผัวข่อยมันสิง่ายๆเฮ็ดหน้าบูดอุญูคือไก่ดากอีโอ่งนี่พี่น้องจ๋าไปแต่ตีนถีบลงตัวของตัวผัวข่อยแม่บ่ได้ได้บ่กินบักแตงต้มโอ้บักห่าล่ะ
โอ้